เบิ่งอึ่ง ไข่อึ่งแหมพี่น้อง มันมาก สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่ม มื้อนี้นะคะ จะพาพี่น้องมากินแนวแซ่บๆคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ แกงหน่อไม้ไร่ค่ะพี่น้องค่ะ ใส่อึ่งนี่ จะเป็นอึ่งแม่ไข่เด้อค่ะเด้อ มีทั้งไข่บ่ไข่ค่ะพี่น้องค่ะ อึ่งยามนี้นะคะเนาะพี่น้องค่ะ นี่เบิ่ง ตัวนี้ก็น่าจะไข่อยู่จ้ะพี่น้อง เบิ่งนี่ ป๊อด มาจ้ะพี่น้องจ้ะ กินนำกันแซ่บๆ ผักมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ ก็หลายคือเก่าค่ะพี่น้อง อันนี้กินแกงหน่อไม้ขาดบ่ได้เลยค่ะยามนี้ ผักอีหื่นค่ะพี่น้องค่ะ นี่ งามๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็มีผักสะแงะ มีบักมะระขี้นกค่ะพี่น้อง บักเขือ แล้วก็อันนี้จะเป็นผักอีเลิศค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็หมากลิ้นไหม้ มาค่ะพี่น้องค่ะ กินนำกันเด้อค่ะเด้อ บัดนี้ มาจ้ะ แกงมาใหม่ๆฮ้อนๆเลยพี่น้อง สิส่งฟ้าวแหน่จ้ะมื้อนี้ เพราะว่าคือจั่งเขาเจ้าสิเปิดเพลงแล้วนะแหม ย้านเพลงมันเข้ามา สดเลย แซ่บคือเก่าค่ะ สไตล์หนู หนูสิแกงแบบเหนียวๆ เบิ่งอึ่ง ไข่อึ่งแหมพี่น้อง แซ่บ มันมาก เอามาแกงกับหน่อไม้เนี่ยเข้ากันที่สุดเลยจ้ะ สุดยอด ทำได้ ผักอีหื่น โอ้โห หน่อไม้ หน่อใหญ่ๆเลยพี่น้อง ใส่หมากอึนำ ทุบเอานะจ๊ะ หน่อไม้ไร่ แซ่บ ม่วนใจเลย อึ่งยามนี่เพิ่นก็สิเป็นอึ่งแบบเขาเบ้า อึ่งจำศีลนะแม่พี่น้อง ถ้าเป็นฝนแรกๆ ก็จะเป็นออกตามไฮ่ตามนาค่ะพี่น้อง ตามป่าตามภูเขาเนาะ อันนี้มันแบบยามนี้เพิ่นก็สิเข้าเบ้าค่ะพี่น้อง อื้อหือ ลวกปาก ใส่ผักอีตู่หอมๆ ผักกะแยงนานำ นี่สิบ่ไข่จ้ะ เริ่มแก่แล้ว ซดใส่เลย ขาเป็นไง ม่วนใส่เลยเนาะ คำใหญ่ๆ จ้ะ โอ้ย จะแม่นว่าอยากออกกล้อง ฝูงบินต่ำก็เด้อ ฮ้อน ลุงไชโย นี่ก็ไข่จ้ะ พี่น้อง ไข่อึ่ง สำหรับผู้ใดที่บ่เคยกิน ไข่อึ่ง มันๆ นะพี่น้อง แต่สำหรับหนู หนูว่ามันบ่ได้กึดเด้อ บ่ได้กึดคือจั่งแบบ คือจั่งไข่ปลาไข่หยังบุ มันสิแบบเป็นนิ่มๆ มันๆ จ้ะ แซ่บ เอาเครื่องในมันออกก่อนพี่น้อง แต่ผู้ใดสิยำทั้งกระดูกแบบเนี้ย แข้วต้องดีนะจ๊ะ แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ อิ่มแล้วจ้ะบัดนี้ มื้อนี้ค่ะเนาะ แกงหน่อไม้ใส่อึ่งค่ะพี่น้องค่ะ อึ่งยามนี้ก็สิบ่ค่อยไข่ปานใดเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันสิออกมันๆ แซ่บคือกันค่ะพี่น้องค่ะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้นะคะเด้อ จั่งใดก็ฝากพี่น้องนะคะเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ